สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook Corsair และ เอ็ม เอส ไอ Component
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ ถ้าจะพูดถึงเหล่าเกมเมอร์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเกมเมอร์เขามีแบ่งออกมาเนี่ยเป็นหลายสายเลยนะ สายแรกค่ะก็คือสาย Component สายฮาร์ดแวร์นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะชื่นชอบการประกอบคอมเอง คือจะไปหาซื้อสเปคนู่นนี่นั่นมา มาลองดูว่าเฮ้ยสเปคประมาณนี้เนี่ยมันจะเล่นเกมได้ feeling ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ปรับตกแต่ง tune up เครื่องของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มคนที่แบบฉันขาดเกมไม่ได้อะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องเล่นเกม แน่นอนค่ะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้เป็นพวก gaming โน้ตบุ๊กนะคะ คือมันยังได้ทั้งความแรงแล้วก็สะดวกในการพกพา คุณพกไปเนี่ยเครื่องเดียวเสียบปลั๊กเล่นเกมได้เลย ส่วนคนกลุ่มสุดท้ายค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสายขาโหดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะขี้เกียจมานั่งแบบลองสเปคเองอะไรเองไง ก็เลยใช้เป็น gaming desktop ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะจัดสเปคมาให้แบบทั้งเรื่องของความเสถียรเรื่องของความแรงเนี่ยหายห่วงแน่นอน และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือดีไซน์ที่สวยงามของตัวเคสค่ะ เพราะว่า gaming desktop แต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ออกมาที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เคสจะไม่ใช่แบบสี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วๆไปอย่างนี้อ่ะแล้ววันนี้ค่ะเกริ่นมานานมากนะคะ เราก็มี gaming desktop จากทาง เอ็ม เอส ไอ จะมารีวิวให้ดูกันหนึ่งตัวค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลย MSI Vortex จี หกห้า วี อาร์ หก อาร์ อี Gaming Desktop ค่ะ นี่ ตัวกล่องนะคะนี่เลยมาในโทนสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันให้เสียเวลา เขามีหน้าตามาให้ดูแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Gaming Notebook หรือว่า Gaming Desktop ของ เอ็ม เอส ไอ นะคะ ถ้ามันมีต่อท้ายชื่อรุ่นว่า วี อาร์ เนี่ย มันรองรับเทคโนโลยี วี อาร์ อย่างแน่นอนค่ะอ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างกล่องฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code ค่ะสำหรับเข้าไปจอยกับ community ต่างๆของ เอ็ม เอส ไอ เขานะคะ ถัดมาอันนี้นี่ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่องค่ะ มีโลโก้มังกรแบบนี้ด้วยนะ ดูสวยงามเลยแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ไปดูข้างในกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆของเจ้า Gaming Desktop เครื่องนี้ค่ะสำหรับ Gaming Desktop ตัวนี้ค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากเลยนะ ยกนิ้วเดียวอย่างนี้ยังขึ้น ไม่ใช่หรอก จริงๆ แล้วคือเอาตัว Gaming Desktop เนี่ยออกไปแล้วนะ เพราะว่าตอนใส่มาแล้วลองยกกล่องดู ไม่ไหวแฮะ จะให้มาหมุนไปหมุนมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันกันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Gaming Desktop เครื่องนี้ค่ะ นี่มาในไซส์กระทัดรัดแบบนี้นะ แต่บอกก่อนว่าสเปคที่เขาจัดมาให้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ ตัวเคสค่ะเป็นขนาด หกจุดห้า ลิตรนะคะ ความสูงของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรค่ะ ตัว body เนี่ยเขาใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ โทนสีก็จะเป็นโทนสีเทา metallic แบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูหรูหราสวยงาม แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นสีดำด้านค่ะ นี่ เดี๋ยวมีให้ดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะคะ ดีไซน์ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะใช้เป็นสีดำด้านเหมือนกับด้านหน้าเลยค่ะ นี่ แล้วเขาก็ดีไซน์มาให้มีฐานรองด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ นี่โทนสีก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกเหมือนกับตัว body ค่ะ ส่วนดีไซน์ด้านหลังค่ะ ก็ออกแบบมาได้สวยงามเลยนะคะ ก็ยังใช้เป็นอลูมิเนียมสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในเนี่ยเขาใช้เป็นโลโก้มังกรสีแดงค่ะ แล้วก็มีตะแกรงปิดแบบนี้นะคะทำให้เรามองเห็นด้านในค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้าง ซึ่งพอร์ตเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านหลังเคสนะคะ พอร์ตแรกค่ะจะเป็น Audio Jack นะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับหูฟัง แล้วก็อันนี้จะเป็นสำหรับไมโครโฟนค่ะ Digital Optical ถัดลงมาตรงนี้ค่ะจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้ สอง พอร์ตค่ะ Dual Gigabit LAN ถัดลงมาข้างล่างตรงนี้ค่ะ เขาก็ยังมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C นะคะ หรือว่าตัวพอร์ต Thunderbolt เนี่ยมาให้อีก สอง พอร์ต แล้วก็ Mini Display Port อีก สอง พอร์ตค่ะ ส่วนปลั๊ก power ค่ะ นี่ก็จะอยู่ตรงใต้เครื่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วไหนๆก็ตะแคงและเดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันค่ะ คือดีไซน์ฐานของเขาหรือว่าดีไซน์ใต้ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตะแกรงรังผึ้งนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีตะแกรงรังผึ้งสีแดงซ้อนอยู่อีกทีนึงค่ะ ส่วนดีไซน์ด้านบนค่ะ เขาก็มีเป็นตะแกรงรังผึ้งเนี่ยแยกออกมาเป็นบล็อกบล็อกสามบล็อกแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการระบายความร้อนจากในเคสออกมาค่ะ ถ้ามองทะลุลงมาเนี่ยเราจะเห็นพัดลมตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัว ซึ่งไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้นั่นแหละค่ะ ที่จะช่วยระบายความร้อนให้กับตัว system ของเรานะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทั้ง system มีพัดลมให้ตัวเดียว มันจะระบายความร้อนได้ทันหรอ คืออย่างนี้ค่ะ โดยหลักการแล้วเนี่ยความร้อนมันจะระเหยขึ้นข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในการดูดความร้อนจากข้างล่างจากในตัวเคสเนี่ยแล้วเป่าผ่านขึ้นมาทางด้านบนให้มันเร็วที่สุดค่ะ เพื่อลดความร้อนที่มันจะสะสมอยู่ในเคสนะคะ ซึ่งไอ้หลักการเนี้ยพอเราลองฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับพายุนะคะ ที่เราเคยเห็นกันในคลิปนั่นแหละ โอ้โห มันก็จะพัดทุกสิ่งทุกอย่างจากด้านล่างขึ้นไปกองอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นค่ะ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาก็เลยเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Storm Cooling ค่ะ แล้วก็การออกแบบแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ตัวเคสเนี่ยมันมีความกระทัดรัดลงด้วยค่ะ ส่วนปุ่มเปิดปิดของเครื่องนี้ค่ะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะคะ พอเปิดเครื่องปุ๊บ นี่ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเขาจะมีมาให้เนี่ยหลายจุดเลยนะคะ จุดแรกก็คือตรงปุ่ม power เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แถบด้านข้างตรงนี้นะคะ ดูสวยงามมาก แล้วก็โลโก้มังกรด้านล่างค่ะ ด้านบนของตัวเครื่องค่ะ นี่เขาก็มีไฟมาให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยังมีตรงแถบด้านข้างค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ดีไซน์ก็จะเหมือนกันแบบนี้ อ่า และสุดท้ายตรงโลโก้มังกรด้านหลังค่ะสำหรับดีไซน์ของเจ้า Gaming Desktop เครื่องนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าทำมาได้สวยโดดเด่นถูกใจนะ คือไม่ว่าจะมองจากมุมข้างมุมบนมุมหน้ามันก็ดูสวยโฉบเฉี่ยว แล้วก็ที่สำคัญดูแข็งแรงบึกบึนด้วยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ถ้ามันจะเป็น Gaming Desktop เนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีหรือว่าฟีเจอร์เด็ดๆที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้มันมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของการรองรับการต่อแบบ Multi Display ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าอยากจะต่อเป็นแบบ Matrix หรือว่าเป็นแบบ Surround ถ้าเป็นตัว Matrix เนี่ยจะต่อได้สูงสุดถึง หก จอ ถ้าเป็นแบบ Surround ค่ะ สูงสุดจะอยู่ที่ สี่ จอนะคะ บางคนเนี่ยเวลาเล่นเกมพวกเกมยิงหรือว่า simulator ต่างๆ อยากจะต่อจอ อยากจะขยายจอให้มันใหญ่ขึ้น ตัวนี้รองรับแน่นอนค่ะ เรื่องที่ สอง นี่ ภาพมาและต้องตามมาด้วยเสียงค่ะ เขาก็มาพร้อมกับตัว Nahimic สอง นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งตัว Sound Tracker แล้วก็มีการจำลองเสียงเนี่ยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา surround เลยนี่ เวลาเล่นเกมศัตรูอยู่ทิศไหนทางไหนเราก็จะรู้ได้หมด ความสมจริงของเสียงมาแน่นอนค่ะ เรื่องที่ สาม เป็นเรื่องของความเร็วนี่เขามาพร้อมกับตัว Super RAID สี่ นะคะ ก็คือเจ้า Gaming Desktop เครื่องนี้เนี่ยจะมี เอ็ม ดอท ทู มาให้ สอง ตัว แล้วต่อ RAID ศูนย์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะลองคิดดู เอ็ม ดอท ทู ตัวเดียวเนี่ยก็ว่ามันเร็วแล้ว พอมันมาต่อเข้าด้วยกันนะคะ ความเร็วในการอ่านข้อมูลเนี่ยจะสูงถึง สามพันสามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยค่ะ เวลาเราโหลดเกมเนี่ยหรือว่าเวลาที่จะเข้าไปที่หน้าเกมเนี่ยมันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็เร็วด้วยเหมือนกัน อันนี้จะมาพร้อมกับตัว Killer Double Shot เอ็กซ์ สาม Pro นะคะ ก็คือจะมี Dual Gigabit LAN เนี่ยมาให้ สอง พอร์ต แล้วก็ยังมี Wi-Fi ด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะมันจะช่วยจัดลำดับความสำคัญของแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมต่างๆที่เราใช้อยู่นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเลือก network ที่เร็วที่สุดให้ไปที่เกมค่ะ แล้วเราก็จะสามารถทำงานพร้อมกันหลาย ๆ อย่างได้นะ คือคุณอาจจะเล่นเกมไป stream เกมไป เล่น Facebook ได้ด้วยอย่างนี้อ่ะ แต่ละตัวค่ะก็จะสามารถทำงานแล้วก็เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่ติดขัดเลยนี่นะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการจ่ายไฟ เห็นตัวมันเล็ก ๆ แค่นี้นะคะ แต่ว่าการจ่ายไฟเนี่ยเขาใช้เป็นตัว power supply สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ด้วย เพราะฉะนั้นการจ่ายไฟให้กับ system เนี่ยเพียงพอแน่นอนค่ะอ่ะ พูดมาเยอะแล้วนะคะ ได้เห็นดีไซน์ ได้เห็นฟีเจอร์กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง benchmark แล้วก็ลองเล่นเกมกันดูว่าประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนค่ะ อ่ะก่อนจะไปเล่นเกมกันค่ะ มาเช็คชื่อกันก่อนสักนิดนึงนะคะ ซี พี ยู ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว i เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เลย ก็จะเป็นตัว Skylake ค่ะ ความเร็วของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตัวนี้เนี่ย Turbo Boost ได้ถึง สี่จุดสอง เลย Cache แอล สาม เนี่ย แปด เมกค่ะ เมนบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นของ MSI นะคะ ชื่อรุ่นเนี่ยอาจจะดูแปลกสักนิดหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม เอส ขีด หนึ่ง ที หนึ่ง หนึ่ง ก็ออกแบบมาสำหรับเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะค่ะ แรมที่ให้มานะคะก็เป็น ดี ดี อาร์ สี่ ใส่มาเนี่ย สามสิบสอง กิกเลยค่ะ เป็นแรมจากทาง Kingston ตัวกราฟิกค่ะ มาดูกันนิดนึงนะคะ เขามีมาให้เนี่ยเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ สอง ตัวเลย นี่ก็ต่อ SLI มาให้นะคะ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยค่ะ Intel เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นกราฟิก on CPU ค่ะ อ่ะ มาดูเรื่องของ จี พี ยู ชัดๆ กันอีกทีนึงนะคะ เขาใช้เป็น GeForce GTX หนึ่งพันเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย CUDA จะอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ จี พี ยู Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock จะอยู่ที่ สองพันสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ค่า Boost Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อ่า ใส่มาให้ สอง ตัวนะคะ อย่างที่บอกไป นี่ต่อ SLI แบบ High Bandwidth มาให้ด้วย อ่ามาเล่นเกมกันค่ะ ก็เป็นเกมเดิมของเรานะคะ ตัว จี ที เอ ห้า นั่นเองนี่ ค่า setting ตามนี้เลยค่ะ วันนี้จอที่เมย์ใช้เนี่ยจะเป็นจอ สอง เค นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ เอ นะคะ อยู่ที่ เอ็กซ์ แปด นี่ ความละเอียดอย่างอื่นค่ะ ก็ตามนี้เลยนะ ปรับ Very High แทบทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่าทรมานเครื่องกันให้สุดๆนะ จะได้รู้ว่า เฮ้ย ประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ข้างบนก็จะเหมือนเดิมนะคะ มันจะมีค่า frame rate แล้วก็การกิน จี พี ยู ของเครื่องเนี่ยโชว์เอาไว้ค่ะ อย่างตอนนี้นะ เรายังไม่ได้เล่นอะไรเยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะ frame rate มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ค่ะ ส่วนการกิน จี พี ยู นะ ทั้ง จี พี ยู หนึ่ง แล้วก็ จี พี ยู สอง เนี่ย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซี พี ยู เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กินแรมเครื่องเนี่ยประมาณ สิบ กิกค่ะ นี่ กลับมายืนที่เดิม กลับมาที่รถคันเก่าอีกแล้วนะ เริ่มที่ด่านแรกกันตลอดเลย มามามา เดี๋ยวมาลองดูกันว่าไอ้ที่หายไปนานเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ อ่ะไปค่ะ นี่ detail ต่างๆเนี่ย <laughs> บอกได้เลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ดูอย่างพวกลายบนถนนอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆของรถเนี่ย รายละเอียดเก็บมาชัดเจนเลย นี่ เอาไปไป นี่แสง flare อะไรต่างๆค่ะ ก็ทำได้เหมือนจริงนะ ดูสวยงามแล้วก็ภาพเนี่ยดู smooth มากค่ะ เล่นเกมก็แบบเรียกได้ว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ นี่ แล้ว frame rate ตอนนี้ค่ะ ขนาดเราเริ่มเล่นเกมมาแล้วนะ frame rate เนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ค่ะ ถือว่าเยอะเลยนะ นี่ดูจากภาพก็น่าจะดูออกกันว่า frame rate เนี่ยมันมันสูงจริงๆค่ะ เล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว นี่ เป็นไงฝีมือในการขับรถ ที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ไปซ้อมมานะ นี่ซ้อมแล้วเหรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเมย์เนี่ยเล่นเกมเนี่ยขับรถเนี่ยดีมากนะ แต่ว่าเครื่องมันลื่นไง ก็เลยเนี่ยไถลไป อืมมันใช่ไหมอ่า ตามเพื่อนไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ย อุ้ยโหดอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะเล่นได้จบด่านหรือเปล่า เอาเป็นว่าเครื่องนี้นะ ถ้าให้เล่นจนจบด่านอ่ะ ก็เล่นจบอ่ะ ง่ายๆแค่นี้ดีกว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนค่ะ ที่กำลังมองหา gaming desktop นะคะ สเปคประมาณนี้ แรงประมาณนี้เอาไว้ใช้สำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะ ไม่ว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันยังเอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วย นี่จะเอาไปตั้งในห้องนั่งเล่นห้องนอน ก็ดูเข้ากันกับทุกสถานที่นะ เราก็จะได้ดูเป็นแบบเกมเมอร์ที่มีสไตล์อย่างนี้อ่ะบอกกันเลยค่ะ ราคาค่าตัวของมันนะคะหมดกันอีกแล้วนี่อยู่ที่ประมาณแสนสี่ค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ที่ส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์และรายการ ไอ ที Reborn จะมีอะไรมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ